คนไทยมีนิสัยชอบดูดวง อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น มั่นคงขึ้น สบายใจ จะดูดวง จะทำนายทายทัก จะกราบไหว้ จะเป็นเครื่องประดับ อะไรต่างๆ แต่ท้ายที่สุดแล้ว เราหวังในอะไร ผมว่าความหวัง ความเชื่อ เป็นสิ่งที่กระทบกับผู้คนที่ทำให้แสวงหาทางออกของชีวิต
อืม
พอเรามีพระเจ้าเนี่ย ผมมั่นใจในความรักของพระเจ้า โดยความรักของพระเจ้าทำให้เรามีความหวัง และทำให้เราเพิ่มเติมความเชื่อ และพอเรามั่นใจเราก็กล้าที่จะคุยกับคนอื่นๆว่า พระเจ้าเป็นคำตอบที่แท้จริง ดังนั้นพระเจ้าทรงรักเราและห่วงใยหวังดีต่อชีวิตของเรา พอเรามั่นใจเราก็เชื่อใจในการนำทางของพระเจ้า เวลาเราเดินตากฝนเนี่ย เหมือนคนที่กางร่มให้กับเรา เราเห็นว่าปัญหามันอยู่รอบๆตัว แต่เรามีคนที่เดินไปกับเรา แล้วก็ในแผนการที่ดี ที่จะชี้นำในทางที่ถูก ว่าควรจะไปซ้ายหรือไปขวา มีคำหนึ่งก็บอกว่าหมอดูคู่กับหมอเดานะ
อืม
แต่ในทางของพระเจ้าเนี่ย มันเป็นทางแห่งความชัดเจน มันเป็นทางสู่เป้าหมายที่เป็นสวัสดิภาพ ทำให้เราหลับอย่างปลอดภัย รู้สึกสงบสุข ผมใช้มีคำว่ามีความสงบในจิตใจ แล้วก็มีสันติสุขในจิตใจ เราก็มีความสุขในการใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองเป็น ผมว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนกำลังค้นหาอยู่